นักเรียนคะ เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนใหม่ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนใหม่ได้แนะนำตัวให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นชอบเลย
ตุ๊ด
อีตุ๊ดเอ้ย
นักเรียนคะ นักเรียน
เว้ยเป็นผู้หญิงสวย
นักเรียนฟังเพื่อนก่อนนะคะ
น้ำตาปานแดง
อ่ะของตัว
นั่นแน่ครูพูดไปนี่สวนคำทันทีไม่น่ารักนะคะ ฟังเพื่อนก่อนค่ะ
ปากเก่ง
อ่ะ พูดเลยลูก
สวัสดี
ทำดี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 
ไม่เห็นชอบเลยมันหน้ามันโหนกเหรอ
เป็นไรนักเรียน ฟังให้จบค่ะ จะได้รู้จักเพื่อนใหม่
ดูท่าทางเพื่อนสิคะ
ไอ้บุคลิกอะไร
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ฟังเพื่อนก่อนนะคะยืนดีๆนะคะลูก
เด็กใหม่ยืนอะไรเนี่ยโอ้
ฟังเพื่อนก่อนลูก
มันสวยอ่ะ
อาจารย์คะจริงหนูก็อยากเป็นเพื่อนกับเขานะแต่แบบไม่ได้อาจารย์
หนูก็ไม่ได้อยาก
ออกไปออกไป
นักเรียน นักเรียนเราต้องเรียนอยู่ห้องเดียวกันนะคะ นักเรียนต้องยอมรับเพื่อน แล้วเพื่อนก็จะปรับตัวเข้ากับพวกเราได้เองนะคะ
พวกมึงจะด่าเพื่อนกันทำไมวะ เพื่อนมันทำอะไรพวกมึง เพื่อนมันก็เป็นคนดีนะเว้ยมันไม่ใช่คนไม่ดี มันทำอะไรพวกมึงตั้งหลายอย่าง ฮะ พวกมึงแม่งโคตรเหยียดเพศเลยว่ะ กูแม่งโคตรรับไม่ได้เลย กูรับไม่ได้กับนิสัยพวกมึงมาก เฮ้ยแฟนซี่คิดมากนะเว้ยรู้เปล่า ไอ้นะเรากลับบ้านแล้วนะ
แฟนซี่เราขอโทษนะกลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะเราสำนึกผิดไปแล้วจริง
แฟรงซี่เราขอโทษนะที่เราเคยไม่ทำตัวไม่ดีกับเธอต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนนะ
แฟนซี่เราขอโทษนะ
ขอโทษนะขอโทษ
คนเราทุกคนย่อมมีความแตกต่างกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันจึงต้องรู้จักยอมรับซึ่งกันและกันค่ะ
บ๊ายบายมันก็ทำตัวดีมึงไม่ทำตัวไม่ใช่มันว้ายอย่าง ฮะมึงถามมันยี่อะไร
3 2 1
เดี๋ยวเอาใหม่